ไข่เจียวปูฟูนุ่มไข่แดงลาวาแบบร้านสามล้อแหวกออกมาไข่แดงเลยแบบนี้ดูดูพี่น้องดูไอ้ยอน่ากินอย่างแรงนี่ไปดูวิธีการทำกันเลย เมนูนี้พี่บ่าวจะใช้ไข่ทั้งหมดหกฟองแบบนี้ก็จะตอกไข่ ก็ได้ไข่แดงแบบนี้แยกออกมา สามฟองนี้ใส่ซอสลงไปนิดหน่อยแล้วก็ตี ตีให้ไข่แดงเข้ากันแบบนี้แล้วเอาไปแช่ช่องฟรีซไว้แล้วก็มาตอกฟองที่สี่เช่นเดียวกัน แยกไข่แดงออกไว้หนึ่งฟองแบบนี้ฟองนี้ก็ตีให้พอแตกๆประมาณนี้ใช้ได้ อีกสองฟองที่เหลือ ก็ตอกใส่ลงไปเลย ส่วนนี้ก็จะใส่ซอสปรุงรสประมาณครึ่งช้อนชาแล้วก็ตี แค่นี้เป็นว่าใช้ได้พี่บ่าวก็อยากใช้ขวดสำหรับบีบซอสแบบนี้ใส่ไข่สองฟองลงไป แล้วก็ฝาปิด ในส่วนไข่ขาวก็จะใส่ซอสปรุงรสสักประมาณครึ่งช้อนชาเหมือนกันทีนี้ก็ตีขึ้นฟอง ได้แบบนี้ก็ไข่แดงหนึ่งฟองที่เราตอกไว้ตั้งแต่ตอนแรก ใส่ลงไปแล้วก็คนๆให้เข้ากัน พอไข่แดงเข้ากันดีเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นว่าใช้ได้ ทีนี้มาดูไข่แดงที่แช่ฟรีซไว้นะก็จะแข็งแบบนี้เราก็จะแซะข้างๆก็จะหลุดออกมาเป็นชิ้นแบบนี้ ต่อมาขั้นตอนการทอดใส่น้ำมันลงไปความสูงของน้ำมันประมาณสองเส้นตอนนี้น้ำมันร้อนได้ที่แล้วก็เอาไข่บีบลงไปเลย สูงๆ ได้แบบนี้ลดลงมาเป็นไฟอ่อนแล้วก็ตักไข่ขาวที่เราตีขึ้นฟองไว้ใส่ลงไป ก็เกลี่ยเกลี่ยทีนี้ก็ตรงกลางทำให้เป็นหลุมๆไว้ ตามด้วยเนื้อปูพี่บ่าวนึ่งมาสุกเรียบร้อยแล้ว ใส่ไข่แดงลงไป ทีนี้ด้านบน เราก็ไข่ขาวมาปิดทับอีกทีนึงพอได้แบบนี้พี่บ่าวก็จะเอาไปใส่เตาอบ ทุบเข้าไป ก็ตั้งไฟไว้ที่สองร้อยองศาใช้อบจากด้านบนเวลาประมาณสิบนาที ก็อบไปครบสิบนาที เอาออกมาจากตู้อบได้เลย ทีนี้ก็เทน้ำมันออก แล้วก็คว่ำสะเด็ดน้ำมันไว้ ก็จะได้ไข่เจียวฟูนุ่มๆด้านบนกรอบน่ากินแบบนี้ ไข่เจียวก็กินกับซอสพริกเข้ากันดีวันนี้พี่บ่าวจัดซอสพริกมังกรไฟที่รสชาติเผ็ดแซ่บถึงใจด้วยพริกถึงสี่สายพันธุ์ไม่มีสารปรุงแต่งปลอดภัยและดีต่อสุขภาพ เสร็จเรียบร้อยพี่น้องดูความน่ากินนะ กรอบๆนี้จะกรอบเนี่ย ด้านในจะมีความนุ่ม ฟุบเข้าไป อีย่อฟุบเข้าไป อีย่อดู ต้องแหวกด้านนี้ออกมาก่อนนะพี่น้องอีย่อดู เนื้อปูอือหือดู เนื้อปูก็จะอยู่ด้านในขาวๆแบบนี้เลยใครชอบเนื้อแบบเยิ้มๆนะอือหือด้านใน ดู จัดตรงนี้ไป ฟุบเข้าไป เนื้อไข่นี่มีความนุ่ม แล้วดู ติดปูมา จัดไปซอสพริกมังกรไฟ อื้อหือ ช่ำๆแบบนี้ อื้อหือ ไข่ด้านบนเนี่ยจะมีความกรอบนะแต่ด้านล่างที่เราตีไข่ขาวขึ้นมาเนี่ยจะมีความนุ่มมาก และเมนูนี้กินกับซอสพริกมังกรไฟที่มีรสเผ็ดเปรี้ยวได้รสชาติอร่อยเข้ากันเป็นอย่างดีสำหรับซอสพริกมังกรไฟพี่น้องสามารถหาซื้อได้ทุกแพลตฟอร์มวันนี้พี่บ่าวขอบคุณทุกท่านที่รับชมขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้อง